สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีเมื่อคืนฝนตกจ้า มื้อนี้บ่มีงานพี่น้องเอ้ย ไปหาซื้อแนวกิน รถกับข้าวมาพอดี ไปหาซื้อแนวมาเฮ็ดกินพี่น้อง นี่ก็ได้หอยลายมาจ้า หอยลายมีแต่โตงามๆ แล้วก็ได้บักอึมาเฮ็ดบวดบักอึพี่น้อง มาเฮ็ดหวาน บ่ได้กินโดนละจ้า ซื้อเพิ่นกินก็บ่แซ่บเท่าเจ้าของเฮ็ดกินจ้า บักอึก็เป็นตามันตามันพี่น้อง อดใจบ่ไหว ซื้อมาเฮ็ดพี่น้องพู้นน่ะ สีเป็นตามันตามันจ้า นึ่งใส่ก้อยก็สิแซ่บเด้เนาะพี่น้องเนาะ เราปอกบักอึล้างบักอึอิหยังเรียบร้อยแล้วเราก็เอามาฝานเป็นตอนน้อยน้อยจ้าพี่น้องจ้า นี่ พอฝานแล้วแล้วเราก็ไปทำการบวดเลยจ้า ก่อนอื่นเราก็เคี่ยวน้ำตาลให้มันหอมซะก่อนจ้า เราบ่มีน้ำตาลมะพร้าวเราก็เอาน้ำตาลทรายก็ได้ล่ะ น้ำตาลทรายเราก็เคี่ยวให้มันหอมจักหน่อยก่อนจ้า เราค่อย เราค่อยเทกะทิลงไปนะจ้าเนาะ นี่เราก็เคี่ยวพอหอมจักหน่อย แล้วเราก็เทกะทิลงไปจ้า เทกะทิลงไปเคี่ยวกับน้ำตาลก็ให้มันหอมกะทินำจ้า นี่กะทิเราก็ใส่กะทิกล่องพี่น้อง เราก็เคี่ยวไปกับน้ำตาลจักหน่อยให้มันหอมให้มันส่งกลิ่นพี่น้อง พอเคี่ยวแล้วแล้วเราก็เอาบักอึลงไปเลยจ้า บักอึเราตอนเดียวเราก็ได้หม้อหนึ่งพู้นล่ะพี่น้อง กินสองคนก็ได้หลายคาบอยู่จ้า อืมก็เทกะทิลงไปเลย ได้หม้อหนึ่งพอดีจ้า อืม ปิดฝา พอเราเฮ็ดของหวานแล้วแล้วเราก็มาเฮ็ดของคาวจ้า มาผัดบักหอยลายเราต่อ จ้า ตำกระเทียมกับบักพริกลงไปจ้า พอบุบบุบแล้วพี่น้อง บ่ต้องให้มันแหลกหลาย แล้วเราก็ตั้งหม้อเลยพี่น้อง กระทะเราบ่มีจ้า เราก็มีแต่หม้อน้อยน้อยนี่ล่ะจ้า ตั้งหม้อเทน้ำมันลงไปเลยจ้า นี่ แล้วก็เอาบักพริกกับกระเทียมที่เราตำไว้มาผัดหอมหอมพี่น้อง ให้มันส่งกลิ่นหอมหอมพู้นน่ะ นี่มันส่งกลิ่นหอมหอมแล้วเราก็หอม พอมันหอมแล้วเราก็ใส่บักหอยลงไปเลยจ้า นี่ หอยก็มีแต่หน่วยงามๆพี่น้อง สะออน บ่ได้กินโดนแล้วจ้า อืม ใส่ซอสหอยลงไปเลยพี่น้อง มักหลายก็ใส่หลายละจ้า ใส่น้ำปูน้ำปลาลงไป เรามักรสใดเราก็เติมเอาพี่น้อง หอมหอมพี่น้อง อืม โคเลโคเลเข้ากันให้ดีๆ ปิดฝาจ้า ถ้าบักหอยสุก อืม หอมหอม แล้วเราก็มาใส่โหระพาปิดท้ายเลยจ้า ใส่หลายๆโลด โหระพาก็งามงาม สิบบาทก็ได้บักหลายหนึ่ง อันนี้ใส่บ่เบิดเดะพี่น้อง สิบบาทนะ ใส่ฮอดบ่พอครึ่ง อืม เรียบร้อยก็ปิดฝาให้โหระพายุบจักหน่อยจ้า เรียบร้อยแล้วเราก็ตักเสิร์ฟเด้อพี่น้อง นี่ ข้าวก็อ่อนก็นิ่มดีดีจ้า ข้าวเอามาแต่บ้าน อืม คนขับก็ตักโซ้ยก่อนพี่น้อง แซ่บบ่ นั่น คอนเฟิร์ม กินของคาวแล้วแล้วก็มาต่อของหวานละจ้า บวดบักอึที่เราเฮ็ดไว้แล้วพี่น้อง เทิงหวานเทิงมัน อร่อย ฝากกดไลก์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ